ฮัลโหล วันนี้ผมจะมารีวิวของจุกจิก EP 2 นี่ ชิ้นนี้เก็บไว้เป็นชิ้นสุดท้ายเลยนะ มันใหญ่มาก ส่วนชิ้นแรกที่เราจะมารีวิวก็จะคือ <laughs> กระจก นี่ อย่างเท่เลย นี่นะ <laughs> อย่าเห็นเยอะเดี๋ยวเห็นเยอะ เก็บ ชิ้นต่อมาก็จะเป็น แผ่นพลาสติก เห็นไหม นี่ลายเนซึโกะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลายเนซึโกะอีกแล้ว มีแต่เนซึโกะทั้งห้องเลยเนี่ย ทุกคนอย่ามาว่าผมนะว่าแบบ เห็นแต่เนซึโกะเนซึโกะ <laughs> ช่วงนี้เงินน้อยเราก็ต้องแบบใช้ให้มันจำเป็นนะเนาะ อันนี้คือแบบที่คั่นหนังสือนะ เห็นนะ นี่เป็นตอนที่แบบ น้องกำลังจะกัดพี่ทันจิโร่ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นแผ่นกระดาษธรรมดาโปสการ์ด นี่แล้วเราก็จะมีโปสการ์ดอันนี้ นี่เนซึโกะ ในชุดยูนิฟอร์ม อารมณ์แบบพวกชุดยูนิฟอร์มแบบพวกเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเท่หน้าหนาว ส่วนนี้จะเป็นแบบลายมังงะ มีคานาโอ ชิโนบุ เนซึโกะ แล้วก็มิซึริ แฟ้ม เป็นแฟ้มเนซึโกะนะ นี่ อันใหญ่มาก ถามว่าได้ใช้ไหมก็ <laughs> ไม่น่า เห็นไหมว้าวด้านหลังก็มีลายนะ น่ารักมาก อันนี้ก็มีอีกอันนะ เป็นอันเล็ก เห็นนะ เล็กมาก <laughs> เป็นน้องตอนแบบระเบิดเลือด ระเบิดอสูรโลหิตอะไรนั่นน่ะ นี่ ผมชอบฉากนี้ที่สุดละ ในซีซั่นแรกนะ ผ้า มันคือโปสเตอร์ผ้า ความยาวนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันยาวเท่าไหร่ ชื่อ มันเป็นแบบ ผ้าจากรางวัลอิจิบังกุจิอ่ะ เห็นไหม รางวัลอ้าย โอ้อันแค่นี้ เหรอ นี่ยาวแค่นี้นะทุกคน เราไปพลิกกันดูประมาณนี้ ผ้าดีกว่าที่คิดนะเนี่ยทุกคนดูดิ ชิ้นต่อมาโปสการ์ดอีกแล้ว นี่เป็นน้องแบบ งาบข้าวโพดเข้าไปในปาก <laughs> งับอ่ะนะอันนี้ด้วย แต่อันนี้จะเป็นชั้นแบบ ตัวการ์ตูนตัวเล็กแบบน่ารัก ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่านะ ดูดิ น้องน่ารักมากเลย <laughs> นี่ บอกเลยทุกคน ชิ้นนี้เป็นการ์ดเว้ย เป็นการ์ดฟอยล์ โคตรสวยเลยนี่ คามาโดะเนซึโกะ อ๋อผมอ่านเป็นด้วยนะฉลาดจริงๆนี่อันนี้จะเป็นฉากที่น้องแบบแม่กำลังปลุกแบบน้องเนตื่นได้แล้วไปช่วยพี่ทันจิโร่เร็วแล้วก็ป้ามระเบิดอสูร ประมาณนั้นแหละต่อมาพวงกุญแจ เป็นพวงกุญแจตอนภาครถไฟนะ เห็นไหมมันจะเป็นน้องเนกระต่ายทุกคน อุ๊ย นี่ ทาดาโคตรน่ารักเลยดูดิ โอ้ <laughs> อ่ะทุกคนมาถึงตัวผ้านะ เป็นผ้าที่มีฮูด ฮึชบชับ ฉีกอย่าไปเยื่อใย เพราะเราต้องใช้มัน โอ้ เนื้อผ้าก็ ไม่ได้แย่นะทั่วไปอ่ะ นี่ ไหนดูฮูดน้องสิ นี่ฮูดน้อง เห็นไหมจะมีโบตรงนี้ด้วยนะ เอ๊ะ ผูกเองอะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นโบสำเร็จรูปที่แบบ ไม่ได้ผูก แต่ถ้ามันแก้มัดก็ต้องผูกเองนะทุกคน อ่ะนี่ประมาณนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นไงอ่ะ นี่ นะ เดี๋ยวค่อยดูตามรูปเนาะ และนี่คือของจุกจิกทั้งหมดใน EP 2 เป็นไงทุกคนชอบชิ้นไหนก็ลองไปหาตามกันนะมันราคาไม่แพงมากอ่ะเนี่ยชิ้นพวกนี้ก็ไม่ถึง100สักอันนะยกเว้นโน่นผ้าตัวนู้นนู่น350ที่ผมได้มา รวมส่งนะ ส่วนชิ้นอื่นก็ ไม่ถึง50ด้วยมั้งแต่ละชิ้นอะ ราคาดีมากเลยทุกคนเห็นไหมน่ารักเห็นไหมโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าว่าจะมีอะไรมาใหม่ โอเคขอบคุณทุกคนนะบ๊ายบาย Peace